ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับปู่ศรีสะเกษมาแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาคำจักน้อยนะครับ ว่าเซียนนาดีเพิ่งเดินทางมาจากถ้ำคลิปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้นะครับของปู่ศรีสะเกษนะครับลาวพัฒนานะครับ มาตัวใดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผลงานของปู่ศรีสะเกษรอบที่แล้วนะครับ บ่เขานะครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาตะเลกวิ่งนะครับ หาเซียนนาดีบ่ได้เอามานะครับข้อมูลอยู่บ้านนะครับ ครับเดือนนี้นะครับมันค่ำแล้วนะครับเซียนนาดีก็อยู่หน้าบ้านสวนครับพี่น้อง เอฟ ซี เริ่มมืดแล้วนะครับ เอาเฝ้าอัดคลิปนะครับเขาบ้านนะครับ เพราะว่ามันค่ำมืดมากนะครับ มาจอกไลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สุนัขจิ้งจอก ไลนะครับบ้านเซียนนาดีนะครับ ครับงวดประจำวันที่สิบเก้านะครับเนาะ อืม ครับ ลาวพัฒนานะครับ ปู่ศรีสะเกษนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับปู่ศรีสะเกษนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี เห็นบ่นะครับ คำมืดจักน้อยนะครับพอเปิดไฟแฟลชเอ่อโทรศัพท์นะครับ ครับ เลขเวียนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขเวียนนะครับปู่ศรีสะเกษนะครับ หนึ่งนะครับ ศูนย์ สอง เก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งศูนย์สองเก้านะครับ มาแล้วนะครับเลขวิ่งนะครับ เอาปูวิ่งตัวใดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวิ่งเด่นนะครับ ศูนย์กับหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับจับคู่นะครับมี ศูนย์หนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์สองนะครับ ศูนย์เก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาให้เลขสามตัวก่อนนะครับ สามตัวเก้าศูนย์หนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี เก้าศูนย์สองครับ เก้าศูนย์เก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวกันนะครับมีอยู่สามหางคือกันนะครับกัน กันศูนย์หกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์ศูนย์นะครับ สองสองครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาปูเด่นให้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เด่น <coughs> เด่นเหล็กเวียงก้อนนะครับ ครับเด่นเลขวิ่งนะครับมาศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์รองหนึ่งนะครับ ครับตัวนี้เน้นเด่นๆของปูนะครับก็คือ ศูนย์สองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ปูเน้นให้เลขสามตัวนะครับ เก้าศูนย์สองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวกันนะครับมีอยู่สาม คู่สามหางนะครับมีเบิ้ลศูนย์ศูนย์สองสองแล้วก็ศูนย์หกนะครับ ครับพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ครับ เอาซุ่มเข้ามาไกลๆพี่น้องเขาก่อน ครับวันที่สิบเก้านะครับเดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับลาวพัฒนา ปู่ศรีสะเกษนะครับเลขวินนะครับ มีหนึ่งมีศูนย์มีสองมีเก้านะครับพี่น้องที่วิ่งเด่นนะครับ ศูนย์กับหนึ่งนะครับบนล่างเด้อพี่น้องที่ลูดบนล่างนะครับ ครับผู้จับคู่ให้ก็มีศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์เก้านะครับเด่นที่ศูนย์สองนะครับ สูตรเลขสามตัวก็เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์เก้านะครับพี่น้องที่ เด่นให้คือกันคู่เดียวเก้าศูนย์สองนะครับพี่น้องที่ ตัวกันศูนย์หกศูนย์ศูนย์สองสองนะครับ ครับขอขอกราบขอบพระคุณนะครับ ปู่ศรีสะเกษนะครับ เซียนนาดีกะนำเสนอ เพื่อเป็นสายบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เพื่อเรียกปู่เขาอีกนะครับก็ให้พี่น้องเฮานะครับมีโชคมีมันมีเงินมีกินมีใส่นะครับ มีเงินไปทำบุญเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเฮาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับ ครับท้ายคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็มี คาถาขอหวยนะครับ วางไว้หลังคลิปนะครับให้พี่ให้น้องเฮาจดเอาหรือว่าแคปหน้าจอเอานะครับเอาไปทอง ทองนะครับก่อนเฮาสิหลับสินอนนะครับทอง ตั้งนะโมสามจบขึ้นแล้วก็สวดอีกสามจบคือกันนะครับคาถา เป็นพุทธคุณที่แรงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สายขาวนะครับ สายขาวนะครับ <coughs> ครับพี่น้องเฮ็ดจังซี่ทุกมื้อทุกมื้อนะครับเดี๋ยวก็ บ่แม่นว่าสวดมื้อเดียวแล้วสิฝันสิได้เลขโลดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับต้องสวดทุกมื้อนะครับ เป็นการบูชานะครับพี่น้อง เอฟ ซี บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวาอารักษ์นะครับเฮาขอโชคขอลาภนำเพิ่นนะครับเฮาก็ต้องมีคำบูชานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับพี่น้องเฮาสู้ขู่สู้คนนะครับโชคมันไปนำกันกับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีครับ